สุกละจะอุดหนุนสินค้าเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ ชมพู่นักการตลาดออนไลน์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่กลุ่มทอผ้าบ้านหนองค้า หมู่หนึ่งอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เราเข้าไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ แม่น้ำดีลุงแสง ประธานกลุ่มทอผ้าหนองค้าหมู่หนึ่งจ้า ผ้าไหมทุกผืนเป็นไหมบ้านเฮ็ดเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ เก็บม่อน เลี้ยงม่อน แล้วก็เอามาใส่เป็นสุกแล้วก็เอามาใส่กระจอแล้วก็เป็นปักหลอกเอามาสาว สาวแล้วก็เป็นเส้นออกมาเราก็เอามาฟอกได้ด่าง แล้วก็เอามาแกะเอามากวกกวกแล้วก็แกง แกงให้มันกลมแล้วก็เอาไปเล่นออกเอาไปย้อม จนกว่าสิแล้วลูกเราสิบมื้อพุ่นติ ย้อมแล้วก็เอามากวกอีก มาคน เฮ็ดเองทุกอย่าง ย้อมก็เอง แกงก็เองกวกก็เอง เลี้ยงก็เองหมดทุกอย่างตำจนเป็นผืนออกมา
เออ อันคณะอันกลุ่มกัน ออมห้อมออมห้อมขอบคุณดีๆเด้อค่ะ
งงมากค่ะ